เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมกับผมนาย HALHO Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Genshin Impact กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาทำเควสวิญญาณในเกาะ Tsurumi กันนะครับผม EP ที่ 2 นะใครที่ยังไม่ได้ดู EP 1 สามารถที่จะย้อนกลับไปดูใน EP ที่ 1 ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมแล้วก็มันจะมีบาง quest ที่ต้องทำใน EP ที่ 1 ก่อนนะครับผมถึงจะมาทำบาง quest ใน EP ที่ 2 ตรงนี้ได้ นะครับผมแล้วก็ quest ส่วนใหญ่ที่อยู่ใน EP ที่ 2 นี้นะครับผมก็จะเป็น quest ที่ต้องใช้เวลาในการทำเนี่ยค่อนข้างนานนะครับผมต้องใช้เวลาในโลกจริงเนี่ยประมาณ 2-3 วันเลยทีเดียวนะครับผมในบาง quest นะครับ ใน quest นี้นะครับผมก็จะอยู่ตรงใต้ถ้ำนะครับผมตรงบริเวณเกาะน้ำตรงนี้เลยนะครับผมทางเข้าของถ้ำนะครับผมก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงนู้นนะครับผมแล้วก็ทางเข้าที่จะออกมาจากทางนี้นะครับผมบริเวณ quest เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลย นะครับผมเราเดินเข้ามาตรงนี้นะครับผมมันจะมีเห็ดอยู่ตรงเนี้ย5ก้อนนะครับผม5อันนะเราเก็บไปก่อนเลยนะครับผมแล้วมันก็จะมีวิญญาณเนี่ยเดินมาคุยกับเรานะครับหลังจากที่เราคุยกับวิญญาณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะไล่ให้เราไปที่อื่นนะครับผมไม่ต้องมาเก็บเห็ดตรงนี้นะครับผมแล้วก็เราต้องรอประมาณสัก3วันนะครับผมจนกว่าเห็ดจะเกิด นะครับหลังจากที่เห็ดเกิดเรียบร้อยแล้วนะเราก็กลับมาเก็บใหม่อีกรอบนึงนะครับผมในคลิปนี้ใน ID นี้นะครับผมก็เคยเก็บเห็ดตรงนี้ไปแล้วรอบนึง ครั้งนี้ผมก็จะมาเก็บอีกรอบนึงนะครับผมมันก็จะมีวิญญาณโผล่ออกมานะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับผมแล้วเราก็คุยกับวิญญาณอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราคุยกับวิญญาณเสร็จแล้วนะครับผมมันจะให้เราเนี่ย ส่งมอบไอเทมให้มันนะครับผมก็คือเห็ดตัวนี้2อันนี้นะครับผมหลังจากที่เราส่งมอบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ไอเทมที่เป็นกล่องมานะครับ
あら。
quest ต่อมานะครับผมก็จะเป็น quest ของคุณยายยูนานะครับอันนี้ผมลืมพูดไปใน EP ที่แล้วนะครับผมก็คือ quest ของคุณยายยูนาเนี่ยต้องใช้เวลาในการทำต่อเนื่องประมาณ4วัน นะครับก็คือเราคุยกับคุณยายยูนาปุ๊บในเวลาตี 3ของประเทศไทยวันถัดมาเราค่อยมาคุยกับคุณยายอีกรอบหนึ่ง บทพูดของคุณยายเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมใน4วันนี้นะครับเอาสรุปง่ายๆก็คือเราต้องคุยกับคุณยายยูนาเนี่ย4วันในเวลาโลกจริงนะครับหลังจากที่เราคุยกับคุณยายยูนาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไอเทมที่ได้จาก EP ที่แล้วมานะครับผมจากวิญญาณของกิโตะกับกินะมาให้คุณยายนะครับ อันนี้ของผมเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมเราก็จะเอาไอเทมที่ได้จากกิโตะกับกินะเนี่ยมาให้คุณยายนะครับผม หลังจากที่เราให้ไอเทมไปแล้วนะครับผมก็จะเป็นการเสร็จสิ้น quest ของคุณยายยูนานะครับ
これらの使い道。
ต่อมานะครับผมหลังจากที่เราทำ quest ของวิญญาณเนี่ยไปหมดทั้งเกาะแล้วนะครับผมเราก็จะเหลือ quest ของคนสุดท้ายนะครับก็คือ quest ของคนพายเรือ หลังจากที่เราทำ quest ทั้งหมดแล้วนะครับผมก็คือ quest วิญญาณหมดทั้งหมดเนี่ยให้เรา warp มาตรงบริเวณนี้นะครับผมขึ้นมาด้านบนเกาะแล้วก็ warp ลงมาข้างล่างนะครับผม วิญญาณเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมบริเวณแถวนี้ นะครับ วิญญาณนี้นะครับผมเราก็กดคุยไป หลังจากที่เราคุยอีกรอบนึงนะครับผมวิญญาณตรงเนี้ยที่เป็นคนพายเรือก็จะส่งวิญญาณที่อยู่ในเกาะนี้ออกไปหมดแล้วนะครับผมก็คือไปสู่สุคติ นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้รู้เนื้อเรื่องคร่าวๆก็คือคนที่เป็นวิญญาณในเกาะเนี่ยที่เราคุยใน quest หลักเนี่ยจะเป็นคนที่ตายไปหมดแล้วนะครับผมจะเหลือแค่เพียงวิญญาณ นะครับเราเนี่ยก็จะมาทำ quest พวกนี้นะครับผมเพื่อส่งวิญญาณของคนในเกาะพวกนั้นไป นะครับหลังจากที่เราทำ quest นี้ก็จะเป็น quest สุดท้ายของ quest ส่งวิญญาณในเกาะนี้แล้วนะครับผมเราก็จะไม่เห็นวิญญาณล่องลอยอยู่ตรงนี้แล้ว นะครับทั้งหมดนี้นะครับผมก็จะเป็น quest วิญญาณ นะครับใน EP ที่ 2 นี้นะครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผมที่รับฟังกันจนจบนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ